สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้านะครับ พามาดูข่าย สี่เซนครับน้ำขึ้นขึ้น นี่เรือนี่ทุน นี่นะครับอือหือ อือหือ
แกะในน้ำเลย นี่ครับ วันนี้ลงสี่เซนหนึ่งผืนห้าเซนหนึ่งผืน เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะลงหกเซนที่ผืนหนึ่งครับ ถ้าแกะไหว <laughs> ถ้า แต่ปลาติดดีงี้ก็น่าลงครับ ติดหลายตัว ติดเยอะแต่ส่วนมากจะติดริมริมตะข่ายนะครับกลางๆมันน้ำมันไหลนิดๆอ่ะไข่มันลอย ฝนตกเนี่ยพอฝนตกได้ สองสามวันเขาก็เลยรีบเปิดประตูน้ำ กลัวน้ำท่วมครับ น้ำก็เลยขึ้นปลาก็เลยมา นี่ครับ แถวบ้านเรียกปลาซ่านะครับ สีปลาซ่าปลา กระแหปลาตะเพียน แต่ละพื้นที่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นงี้ปลาซ่า บ้านผมนะ เนี่ยนี่ก็ปลาซ่า นี่ครับ อันนี้เรียกอะไรนะ ปลาหางแดงเหรอ ปลาหางแดงหรือปลากระแหนะไม่แน่ใจ